สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ
สวัสดีค่ะ คือถ้าเราหยิบธนบัตรของอินเดียขึ้นมาดูเนี่ย เราจะเห็นใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งที่คุ้นเคยกันดี แต่ตัวตนจริง ๆ ของผู้ชายร่างเล็ก ใส่แว่น ที่ห่มผ้าฝ้ายผืนบางๆ คนนี้ กลับซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าภาพที่เราเห็นมากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกชีวิตและแนวคิดของโมฮันทัสกัมมจันทร์คานธี หรือที่โลกรู้จักกันในชื่อ มหาตมะคานธีค่ะ
ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็หลากหลายมากเลยครับ ตั้งแต่บทวิเคราะห์เชิงวิชาการ ไปจนถึงหนังสือที่ท่านเขียนเองเลย ที่ชื่อว่าการทดลองของข้าพเจ้ากับความจริง
อือหือ ชื่อน่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ แล้วชื่อนี้เลยครับที่เป็นหัวใจสำคัญเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการตามรอยการทดลองของเขา เพื่อจะทำความเข้าใจผู้ชายคนนี้ให้ลึกกว่าการเป็นแค่สัญลักษณ์ของสันติภาพ แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่มีทั้งด้านที่สว่าง แล้วก็ด้านที่เอ่อเต็มไปด้วยข้อถกเถียง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของการทดลองครั้งนี้กันเลยดีกว่า ว่าอะไรที่หล่อหลอมให้เด็กชายขี้อายคนหนึ่งกลายเป็นมหาตมะหรือผู้มีจิตใจอันยิ่งใหญ่ที่สั่นสะเทือนจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้คะ
คือถ้าเราย้อนกลับไปดูชีวิตวัยเด็กของเขานะครับ แทบจะไม่มีวี่แววของผู้นำที่ยิ่งใหญ่เลย เขาเกิดในวรรณะพ่อค้า เป็นเด็กที่ขี้อายมาก ไม่ค่อยกล้าพูดกับใคร
หรอคะ
ครับ แต่ว่ามีอิทธิพลหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือคุณแม่ของท่าน ซึ่งเป็นผู้ที่ศรัทธาในศาสนาฮินดู และก็ศาสนาเชนอย่างแรงกล้าเลยครับ
ซึ่งศาสนาเลียนี้ก็จะมีหลักการเรื่องการไม่เบียดเบียนเป็นหัวใจสำคัญอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ รากฐานความคิดของคานธีมาจากคำสองคำที่ทรงพลังมากๆ คำแรกก็คือ อหิงสา
อ๋อ คำนี้เราคุ้นเคยกันดี
ใช่ครับ คือการไม่ใช้ความรุนแรง แต่อีกคำที่น่าสนใจไม่แพ้กัน แล้วก็เป็นแก่นในการต่อสู้ของเขาเลยก็คือ สัตยาเคราะห์
สัตยาเคราะห์
ถอย
อือหือ
แนวคิดพวกนี้แหละครับที่ถูกปลูกฝังในตัวเขาตั้งแต่เด็กๆ ผ่านคำสอนของแม่ แล้วก็คัมภีร์อย่างพระควัตคีตา
เหมือนกับว่ามีเมล็ดพันธุ์ทางความคิดอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะเติบโต จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่พลิกชีวิตของเขาเลยที่แอฟริกาใต้ ตอนที่ท่านไปทำงานเป็นทนายความหนุ่มๆ แล้วก็ถูกโยนลงจากรถไฟ คือพยายามนึกภาพตามเลยนะคะ คืนนั้นที่ต้องทนหนาวอยู่คนเดียวที่สถานีรถไฟ มันต้องรู้สึกยังไงบ้างก็ไม่รู้
มันเป็นความรู้สึกที่เปลี่ยนชีวิตเลยครับ จากบันทึกของท่านเองเนี่ย คืนนั้นมันไม่ใช่แค่ความโกรธหรือความอัปยศอดสูนะ แต่มันคือการตื่นรู้ครั้งสำคัญเลย เขาค้นพบภารกิจของตัวเอง ว่าจะต้องต่อสู้กับความอยุติธรรม
ค่ะ
แต่คำถามคือ แล้วจะสู้ด้วยวิธีไหน
อืม
และคำตอบที่เขาค้นพบในคืนนั้นก็คือ เขาจะสู้ด้วยสัตยาเคราะห์นี่แหละครับ คือจะไม่ยอมรับความไม่ถูกต้อง แต่ก็ไม่จะใช้ความรุนแรงตอบโต้ เขาใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปีในแอฟริกาใต้
ยี่สิบ ปีเลย
ใช่ครับ เพื่อขัดเกลาแล้วก็ทดลองอาวุธทางความคิดชิ้นนี้จนคมกริบเลย
พอขัดเกลาอาวุธจนพร้อมแล้ว กลับมาอินเดีย เขาก็เริ่มการทดลองครั้งที่ใหญ่ที่สุดเลย ก็คือการปลดแอกประเทศจากการปกครองของอังกฤษ แล้วภาพจำที่ชัดที่สุดที่คนทั้งโลกเห็น ก็น่าจะเป็นการเดินขบวนเรื่องเกลือในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์
ใช่เลยครับ การเดินขบวนครั้งนี้คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของยุทธศาสตร์แบบคานธีเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนั้นอังกฤษออกกฎหมายผูกขาดการผลิตแล้วก็ค้าเกลือ ซึ่งเป็นของจำเป็นในชีวิตประจำวันของทุกคน แล้วก็บังคับให้คนอินเดีย ต้องซื้อเกลือที่เสียภาษีราคาแพง
ซึ่งมันก็กระทบกับคนทุกชนชั้นเลย ตั้งแต่คนรวยไปจนถึงคนที่จนที่สุด
ถูกต้องครับ แต่ความอัจฉริยะของคานธีอยู่ตรงนี้ เขาไม่ได้เลือกประท้วงเรื่องที่มันซับซ้อนทางการเมือง เขาเลือกเกลือ
อ๋อ
ของที่จำเป็นที่สุดในทุกครัวเรือน การควบคุมเกลือของอังกฤษมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่มันเป็นเรื่องปากท้องที่กระทบทุกคน
เป็นการเปลี่ยนเรื่องการเมืองที่ดูไกลตัวให้กลายเป็นเรื่องส่วนตัวที่ทุกคนเจ็บปวดร่วมกันได้
ใช่เลยครับ การเดินเท้ากว่า สามร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรไปที่ชายทะเลเพื่อทำเกลือด้วยตัวเองเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่การเดินประท้วง แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางเศรษฐกิจที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด
โห นี่คือการทำเรื่องใหญ่ให้มันย่อยง่าย แล้วก็เข้าถึงทุกคนได้จริง ๆ นะคะ เริ่มต้นจากคนแค่ แปดสิบ คน แต่พอไปถึงจุดหมายปลายทางกลับกลายเป็นคลื่นมหาชนเป็นล้านๆคนเลย แล้วหลักการเดียวกันนี้ก็ถูกนำไปใช้ในขบวนการอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ อย่างการที่เขาชวนคนอินเดียให้เลิกใช้สินค้าอังกฤษ แล้วก็หันมาทอผ้าฝ้ายที่เรียกว่าคาดีใส่เอง
หัวใจของมันคือสิ่งเดียวกันเลยครับ คือการแสดงออกถึงการไม่ยอมรับอำนาจที่ไม่เป็นธรรม หรือที่เราเรียกว่าอารยะขัดขืน
Civil disobedience.
ใช่ครับ และที่สำคัญมาก ๆ คือ ความเชื่อที่ว่าเราจะสามารถเปลี่ยนจิตใจของคู่ต่อสู้ได้ ไม่ใช่การทำลายล้างเขา ขนาดอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ยังเคยพูดถึงคานธีเลยนะครับว่า เขาคือบุคคลที่เผชิญหน้ากับความโหดร้ายด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ แล้วก็เอาชนะได้ทุกครั้ง
อือหือ
พูดย้ำเสมอเลยว่า ให้เกลียดชังความเลว แต่อย่าเกลียดชังคนเลว เพราะเป้าหมายไม่ใช่การเอาชนะศัตรู แต่คือการเอาชนะใจพวกเขา
ภาพของคานธีที่นำการเดินขบวนสันติวิธีนี่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าแหล่งข้อมูลของเราก็ไม่ได้นำเสนอแค่ด้านเดียว มันพาเราไปสำรวจการทดลองของเขา ในมุมที่ซับซ้อนแล้วก็เป็นปัญหามากขึ้นด้วย โดยเฉพาะในช่วงชีวิตของเขาที่แอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นที่ที่เขาค้นพบแนวทางการต่อสู้ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นที่ที่เผยให้เห็นอคติในใจของเขาด้วยเหมือนกัน
ครับ อันนี้เป็นด้านที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่ ในเอกสารยุคแรก ๆ เลย ที่เขาเขียนตอนอยู่ที่แอฟริกาใต้เนี่ย คานธีมองว่าคนอินเดียซึ่งมีรากฐานอารยธรรมอารยัน มีสถานะที่สูงกว่าคนแอฟริกันพื้นเมืองอย่างชัดเจนเลย
อ้าว
เขาต่อสู้เพื่อสิทธิของชาวอินเดียที่ถูกกดขี่ แต่กลับไม่ได้ต่อสู้เพื่อคนผิวดำที่ถูกกดขี่เหมือนกัน
หมายความว่าการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมของเขา มันมีขอบเขตจำกัดอยู่แค่กลุ่มคนของตัวเองอย่างนั้นเหรอคะ
น่าเศร้าที่ต้องบอกว่าในช่วงแรกเป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ เขาเรียกร้องให้มีทางเข้ารถไฟแยกสำหรับคนอินเดีย ไม่ใช่เพื่อจะได้ไปใช้ร่วมกับคนผิวขาวนะ
แต่เพื่ออะไรคะ
แต่เพื่อจะได้ไม่ต้องไปปะปนกับคนผิวดำ
โห
และที่หนักกว่านั้นก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก เขายังเคยสนับสนุนรัฐบาลอังกฤษในการปราบปรามการลุกฮือของชนเผ่าซูลูด้วย นี่อาจจะเป็นหนึ่งในการทดลองเรื่องความยุติธรรมที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของเขาเลยก็ได้ คือเขามองเห็นความอายุติธรรมที่เกิดกับตัวเอง แต่กลับมองไม่เห็นความอายุติธรรมที่เกิดกับคนอื่นที่แตกต่างจากตัวเอง
ประเด็นเรื่องการเหยียดผิวก็ว่าหนักแล้วนะคะ แต่ยังมีอีกจุดหนึ่งในข้อมูลที่ทำให้ต้องหยุดคิดเลย คือความขัดแย้งของเขากับดรอัมเบดกา ผู้นำคนสำคัญของชาวดาลิต หรือที่เรารู้จักกันในชื่อจันทาน ซึ่งมันเผยให้เห็นรอยร้าวที่ใหญ่มากในแนวคิดเรื่องความเท่าเทียมของคานธีเลยค่ะ
ใช่ครับ นี่คือการปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่ทางความคิดเลย ดรอัมเบดกา ซึ่งมาจากวรรณะดาลิตโดยตรงเนี่ย เขามองว่าทางรอดเดียวของคนกลุ่มนี้ คือต้องมีอำนาจทางการเมือง เขาเลยเรียกร้องให้มีเขตเลือกตั้ง แล้วก็ที่นั่งในสภาแยกสำหรับชาวดาลิตโดยเฉพาะ เพื่อให้พวกเขามีเสียงของตัวเอง
แต่คานธีกลับไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงถึงขั้นอดอาหารประท้วงเลยใช่ไหมคะ
เขาอดอาหารประท้วงจนเกือบจะเสียชีวิตเลยครับ ในมุมของคานธีเนี่ย เขาให้เหตุผลว่าการแยกชาวดาลิตออกมา จะยิ่งทำให้สังคมฮินดูแตกแยกอย่างถาวร
อ๋อ
เขามองว่าชาวดาลิตคือส่วนหนึ่งของชาวฮินดู และปัญหาควรจะแก้ด้วยการปฏิรูปจิตใจของคนวรรณะสูง ไม่ใช่ด้วยการแบ่งแยกทางการเมือง
แต่สำหรับดรอัมเบดกา
สำหรับดรอัมเบดกานี่คือการกระทำที่ไม่มีความจริงใจเลยครับ เขามองว่าคานธีกำลังพยายามรักษาสภาพสังคมแบบเดิมเอาไว้ ภายใต้ภาพลักษณ์ของความเป็นเอกภาพ ซึ่งท้ายที่สุดดรอัมเบดกา ก็ต้องยอมถอยเพื่อรักษาชีวิตของคานธีไว้
นี่เป็นมุมที่ทำให้เราเห็นเลยนะคะว่า แม้แต่บุคคลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็ยังมีจุดบอด แล้วก็มีความขัดแย้งในตัวเอง เหมือนที่หลานชายของเขาเคยบอกไว้ว่า คานธีก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ การยอมรับด้านนี้มันทำให้เราเห็นภาพเขาชัดขึ้นจริงๆค่ะ
แน่นอนครับ และความไม่สมบูรณ์แบบนี้ก็ส่งต่อไปยังเรื่องราวของมรดกที่เขาทิ้งไว้ด้วย
พอพูดถึงมรดกของคานธีหลายคนก็จะนึกถึงตระกูลคานธีที่ทรงอิทธิพลในแวดวงการเมืองอินเดียยุคหลัง อย่างอินทิราคานธีหรือราชิฟคานธี แต่ที่น่าประหลาดใจจากข้อมูลที่เรามีก็คือ พวกเขาเป็นคนละตระกูลกันเลย
อ่า อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมากครับ อินทิราคานธีเนี่ยเป็นลูกสาวของยาวาราฮาลานเนรู นายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดีย เธอแต่งงานกับผู้ชายที่ชื่อฟีโรสคานธี ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับมหาตมะคานธีเลยครับ
เอ้าเหรอคะ อันนี้เพิ่งรู้เลยค่ะ เป็นแค่ความบังเอิญที่นามสกุลเหมือนกันเท่านั้น
ใช่ครับ
แล้วมรดกสายตรงของท่านจริงๆล่ะคะ ลูกหลานของท่านหายไปไหนกันหมด
พวกเขาไม่ได้หายไปไหนครับ แต่เลือกที่จะสืบทอดมรดกที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แทนที่จะเป็นอำนาจทางการเมือง พวกเขาสืบทอด วิถีชีวิต และแนวคิดของท่าน
อืม
ลูกหลานสายตรงของคานธีกระจัดกระจายไปทั่วโลกเลยครับ ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา ประกอบอาชีพหลากหลายมาก ทั้งนักวิทยาศาสตร์ที่นาซาศาสตราจารย์มหาวิทยาลัย นักปรัชญา หรือนักเคลื่อนไหวทางสังคมที่ยังคงทำงานสานต่ออุดมการณ์ของท่านในแอฟริกาใต้
แปลว่า มรดกที่แท้จริงของท่านไม่ใช่ตระกูลทางการเมือง แต่เป็นแนวคิดที่ยังคงมีชีวิตแล้วก็ส่งอิทธิพลไปทั่วโลก
ถูกต้องเลยครับ มรดกของเขาคือแรงบันดาลใจให้ขบวนการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนทั่วโลก ตั้งแต่ดรมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ในสหรัฐอเมริกา ที่นำหลักอหิงสาไปใช้ในการต่อสู้เพื่อคนผิวสี ไปจนถึงการต่อสู้เพื่อยุติการแบ่งแยกสีผิวในแอฟริกาใต้ สถานที่ที่เขาค้นพบแนวทางของตัวเองนั่นเอง
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดมันชัดเจนเลยนะคะว่า มหาตมะคานธีไม่ใช่สัญลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ เขาเป็นมนุษย์ที่ซับซ้อนมาก เป็นทั้งนักบุญแล้วก็นักการเมืองที่เฉียบแหลม เป็นทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นบุคคลที่มีจุดด่างพร้อยในเวลาเดียวกัน
ชื่อหนังสือของเขามันบอกทุกอย่างเลยครับ การทดลองของข้าพเจ้ากับความจริง ชีวิตเขาไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูป ไม่ใช่สูตรที่สมบูรณ์แบบ แต่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยการทดลอง ล้มเหลว เรียนรู้ และพยายามที่จะใช้ชีวิตตามหลักการที่ตัวเองยึดมั่น
อืม
ซึ่งเขาก็กล้าหาญพอที่จะเปิดเผยความผิดพลาดและความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองให้โลกได้เห็นด้วย
และนั่นก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อนะคะ หลักการสำคัญอย่างหนึ่งของคานธีคือ ภาวะผู้นำที่ไม่ได้มุ่งเอาชนะฝ่ายตรงข้าม แต่ต้องการเปลี่ยนใจพวกเขาเพื่อบรรลุความจริงที่สูงกว่า ซึ่งทั้งสองฝ่ายยอมรับร่วมกันได้ ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แล้วก็การแบ่งขั้วทางการเมืองอย่างรุนแรง ที่ดูเหมือนทุกคนต่างพยายามจะตะโกนใส่กันมากกว่ารับฟังกัน หลักการแบบนี้มันยังใช้ได้จริงอยู่ไหมคะ หรือเป็นแค่อุดมคติที่สวยงามเกินจริงไปแล้ว
สำหรับวันนี้เวลาของ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตก็หมดลงแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ